ไม่เคยรู้มาก่อน น้ำอุ่นดื่ม1แก้วทุกเช้า ลดริ้วรอยบนผิวหน้า ประโยชน์อื่นเพียบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าทุกท่านคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าน้ำคือส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย และเรามักจะได้ยินอยู่เสมอว่าควรดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้ว เพื่อช่วยให้อวัยวะส่วนต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่รู้หรือไม่คะ ว่าการดื่มน้ำอุ่นมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ ซึ่งน้ำอุ่นที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ ก็คือน้ำอุณหภูมิห้องนั่นเองค่ะสำหรับการดื่มน้ำอุ่นถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เพราะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของเลือด เพื่อไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ดียิ่งขึ้น นั่นจึงส่งผลให้ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายทำงานเป็นปกติ ร่างกายก็จะแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย และการดื่มน้ำอุ่นไม่ได้มีดีแค่นี้นะคะ วันนี้สุดติ่งจึงได้นำประโยชน์ดีๆจากการดื่มน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ลองมาดูกันสิว่าเพียงแค่ดื่มน้ำอุ่นธรรมดา1แก้ว จะช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นอย่างไรบ้างค่ะ 1. ช่วยดีท็อกร่างกาย ของเสียต่างๆที่ไหลเวียนอยู่ตามอวัยวะสำคัญภายในร่างกายอย่างเช่น ปอด ตับ ไต ลำไส้ เมื่อเราดื่มน้ำอุ่นเข้าไป น้ำอุ่นก็จะช่วยขับของเสียเหล่านั้นออกมาในรูปแบบปัสสาวะ อุจจาระ ขี้มูก ขี้ตา และก็เหงื่อไคล โดยสามารถที่จะสังเกตตัวเองได้เลยว่า ถ้าหากร่างกายไม่มีกลิ่นตัว ไม่มีกลิ่นปาก และมีแววตาที่สดใส นั่นหมายความว่าร่างกายของเราสะอาดจากภายในสู่ภายนอก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการดื่มน้ำอุ่นธรรมดา จะมีส่วนช่วยดีท็อกของเสียภายในร่างกายของเราได้นะคะ 2. ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ร่างกายก็จะแสดงอาการผิดปกติออกมา อย่างเช่น เจ็บคอ ไอ มีน้ำมูก ปวดหัว ซึ่งอาการเหล่านี้แสดงให้รู้ว่าร่างกายกำลังอ่อนแอ ดังนั้นการดูแลตัวเองให้แข็งแรงมากขึ้น ก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ให้จิบน้ำอุ่นในระหว่างวัน และจะต้องจิบให้ได้เป็นประจำทุกวัน น้ำอุ่นก็จะช่วยให้ร่างกายไม่เกิดการสะสมของเชื้อโรคไวรัส และแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของอาการเจ็บป่วยต่างๆนั่นเองค่ะ 3. ช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือด รู้หรือไม่คะการดื่มน้ำอุ่นธรรมดาให้ได้วันละ2แก้วต่อวัน สามารถที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณได้นะคะ เพราะสืบเนื่องจากน้ำอุ่นจะทำหน้าที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในเซลล์ผิวหนังทั่วร่างกาย นั่นก็จะส่งผลให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมากขึ้น และไม่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะอีกด้วยค่ะ 4. ช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัย การที่ดื่มน้ำอุ่น1แก้วในตอนเช้า สามารถที่จะช่วยลดปัญหาผิวหน้าได้นะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิว ริ้วรอยแห่งวัย และจุดด่างดำต่างๆ ขอแนะนำให้ดื่มน้ำอุ่น1แก้วในตอนเช้าทุกวัน ปัญหาผิวหน้าก็จะจางหายไปได้ และไม่เพียงเท่านั้น น้ำอุ่นที่ดื่ม1แก้วในตอนเช้า ยังมีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างอิลาสตินใต้ชั้นผิวหนัง พร้อมกับช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ระบบต่อมน้ำเหลืองทำงานเป็นปกติ และยังช่วยให้ระบบฮอร์โมนทำงานเป็นปกติขึ้น นั่นก็จะส่งผลทำให้ผิวหน้าและผิวกาย มีความชุ่มชื้นและดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้นค่ะ 5. ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย สำหรับท่านใดที่มีอาการท้องผูกหรือขับถ่ายยาก ขอแนะนำเลยค่ะในตอนเช้าหลังจากตื่นนอน อย่าเพิ่งแปรงฟันนะคะ ให้ดื่มน้ำอุ่น1แก้ว จากนั้นก็ใช้มือนวดบริเวณท้อง โดยให้นวดตามเข็มนาฬิกาเบาๆ ซึ่งการทำเช่นนี้จะช่วยให้รู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ อีกทั้งการดื่มน้ำอุ่นแก้วแรกของวัน ในขณะที่ท้องว่าง ยังจะช่วยลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกตินั่นเองค่ะ 6. ช่วยควบคุมน้ำหนัก การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โดยช่วงเวลาที่เพิ่มประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักก็คือ ดื่มน้ำอุ่น1แก้วทันทีหลังจากตื่นนอน ดื่มน้ำอุ่น1แก้วก่อนอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำอีก1แก้ว และก่อนมื้ออาหารอีก1แก้วค่ะ และสำหรับการลดน้ำหนักได้มีผลงานวิจัยส่วนใหญ่เปิดเผยให้ได้ทราบว่า การดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้าให้ได้2แก้ว จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นถึง30%นั่นเป็นเพราะว่าน้ำอุ่นจะช่วยลดการสะสมของเซลล์ไขมันสีขาวในร่างกาย และเมื่อกินอะไรเข้าไป ร่างกายก็จะสะสมเป็นไขมันได้ยากขึ้น ดังนั้นการดื่มน้ำอุ่นจึงเป็นตัวช่วยที่ทำให้การลดน้ำหนักมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยิ่งถ้าหากออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับงดอาหารจำพวกไขมันทรานส์ แป้ง และน้ำตาลควบคู่ไปด้วย ก็ยิ่งจะทำให้การลดน้ำหนักเห็นผลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ